ไม่ใช่การแกว่ง แค่การขยับไหวน้อยๆ เพียงครั้งเดียวแล้วก็หยุดนิ่ง ความนิ่งของมันน่ากลัวกว่าการแกว่งเป็นร้อยเท่า เรื่องเล่าต่อไปนี้คือเรื่องจริง จากประสบการณ์ของคุณบัญชีพันทิปชื่อเซเว่นหน้าหอใน ที่ฝึกงานแห่งใหม่ของผม พวกเราได้บ้านพักหลังนี้ บรรยากาศรอบๆ ก็ดูปกติ แต่สนามเด็กเล่นที่ตั้งอยู่ตรงหน้า มันกลับให้ความรู้สึกที่เงียบและว่างเปล่าอย่างบอกไม่ถูก ตอนที่ผมเก็บของอยู่คนเดียว ผมได้กลิ่นจางๆ คล้ายกลิ่นเหล้า มันลอยมาแล้วก็หายไป ผมเลยคิดว่าคงแค่คิดไปเอง หรืออาจจะเป็นกลิ่นจากบ้านหลังอื่น สนามเด็กเล่นตรงนั้นกลายเป็นมุมส่วนตัวของผมไปแล้ว มันเงียบจนเหมาะกับการคุยโทรศัพท์ หรือบางทีก็แค่นั่งเฉยๆ ปล่อยความคิดไปเรื่อยเปื่อย ตอนที่กำลังคุยโทรศัพท์ กลิ่นเดิมก็ลอยมากับลมอีกครั้ง ครั้งนี้มันชัดกว่าเดิมเล็กน้อย พอให้ผมรู้สึกไม่สบายใจจนต้องเดินหนีออกมาจากตรงนั้น พอผมเดินขึ้นมาบนบ้าน เพื่อนคนหนึ่งก็ทักขึ้นมาเบาๆ ไม่มีใครพูดอะไรต่อ แต่ความเงียบที่เกิดขึ้นชั่วขณะนั้น มันคือคำยืนยันที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผม คืนนั้นผมได้ยินเสียง มันไม่ใช่เสียงไอที่ชัดเจน แต่เป็นเสียงกระแอมแห้งๆ เบาๆ เหมือนมีคนแก่ยืนเจ็บคออยู่ใต้หน้าต่าง เพื่อนผมแค่ส่ายหน้าเป็นเชิงห้ามไม่ให้ผมสนใจ ผมกลับไปนั่งที่เดิมอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะอยากท้าทาย แต่ลึกๆ แล้ว ผมอาจจะอยากพิสูจน์กับตัวเอง ว่าสิ่งที่ผมเจอทั้งหมด มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญจริงๆ กลิ่นเหล้าจางๆ กลับมาอีกครั้ง ผมตัดสินใจจะเข้าบ้าน แต่แล้วผมก็เห็นชิงช้าข้างๆ มันขยับ ไม่ใช่การแกว่ง แค่การขยับไหวน้อยๆ เพียงครั้งเดียวแล้วก็หยุดนิ่ง ความนิ่งของมันน่ากลัวกว่าการแกว่งเป็นร้อยเท่า ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมไม่รอฟังเสียงใดๆ อีก ผมแค่รีบเดินกลับขึ้นมา ความเงียบสงัดข้างนอกนั่น มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ตอนเช้า ผมไปคุยกับป้าแม่บ้าน ท่านไม่ได้ตกใจ แต่กลับทำหน้าเหมือนเข้าใจ ท่านเล่าเรื่องลุงภารโรงเก่าที่ชอบดื่มเหล้าขาว และเสียชีวิตไปเมื่อ 2 ปีก่อน สุดท้ายพวกเราก็ไปทำบุญให้ลุงแก่ แม้เรื่องที่เจอจะน่ากลัว แต่ลึกๆ แล้วเราก็รู้สึกสงสารมากกว่า เพื่อนผมยังพูดติดตลก แต่เราทุกคนก็ตั้งใจอุทิศให้ท่านจริงๆ หลังจากวันนั้น ทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบ กลิ่นและเสียงไม่เคยกลับมาอีกเลย ผมหวังว่าการรอคอยของลุงที่ชิงช้าตัวนั้น จะได้สิ้นสุดลงแล้วจริงๆ